โอ้โห ฝนตกครับ ข้าวที่จะตากเปียกหมดเลยครับ นี่เจ้านี้นี่ ก็ถือว่าอยู่บนผ้าลานนะครับ ใช้ผ้าลานปูครับ และข้าวก็ไม่ไปไหน ก็อยู่บนผ้าลาน เนี่ยเปียก แต่ว่าเจ้านี้สิครับ เจ้านี้นี่ไม่ได้ใช้ผ้าลานนะครับ โอ้โห มันไปกับน้ำหมดเลย เนี่ยมันไหลลงข้างทางหมดแล้วครับ ไหลลงมากับน้ำครับ มาอยู่ข้างทางหมดแล้วนี่ โอ้ บนลาดยางนะครับ ก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวก ถนนเส้นนี้รถไม่ค่อยสัญจร เนี่ยมันลงข้างทางหมดเลย มันลงมากับฝนนะครับ ฝนตกหนักด้วยนะ โอ้ ก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับชาวนา ตาก ส่วนเจ้านี้นี่น่าจะใกล้แห้งแล้วนะครับ ใกล้จะแห้งแล้ว แต่ว่าฝนมาตกก็ต้องตากเพิ่มอีก เพิ่มระยะเวลาในการตากอีก แต่ตากบนถนนนี่มันแห้งไวอยู่แล้ว แต่ว่าข้อเสียของการที่ไม่ใช้ผ้าลานปูก่อนนะครับ มันก็จะมากับน้ำอย่างนี้แหละ เนี่ยมันมากับน้ำนะครับ ลงมาเลยนะ ลงมาจากถนนลาดยางนะ มาอยู่กับหินหมดแล้ว แล้วเขาจะเอาไปได้ไหมเนี่ย แต่ว่าไอ้พวกนี้เนี่ยเอาได้แน่นอน เนี่ย นู่นแหละครับ ตลอดสายครับ มันลงมาหมดเลย นี่ ข้างทาง ลงมากับน้ำหมดเลย ถ้าเกิดฝนตกหนักกว่านี้ มันน่าจะไหลลงมาเยอะกว่านี้นะครับ ถ้าเทียบกับเจ้านี้ที่เขาใช้ผ้าลานนะครับนี่ มันจะยังอยู่นะ นี่ยังอยู่ นี่ที่อยู่กับผ้าลาน พอเจอฝนเนี่ยมันกระเด็นไปแน่นอน แต่ว่ามันก็ยังอยู่บนผ้าลานนะครับ ยังติดผ้าลานอยู่ ไม่ออกไปนอกถนน ก็ถือว่าผลผลิตยังอยู่ครบถ้วน